น่องไก่ หั่นน่องไก่ แกงกะทิมื้อนี้ น่องใหญ่โลดพุ่น กินสองคนบ่หมดดอก น่องใหญ่โพด ซอยไว้ แกงกะทิ สิแกงใส่หน่อไม้ แกงคนไทยว่าซั่น กับข้าวสวยร้อนๆ <laughs> แกงใส่ใบยี่หร่าว่าซั่น คอยติดตามต่อติดตาม ติดตามตอนต่อไป ฝักเสร็จเรียบร้อย ไก่น่องหนึ่ง แล้วก็ บ่แม่นน้ำดื่มนี่ <laughs> หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง ครับกะทิ แกงกะทิ แกงแบบไทยๆกินกับข้าวสวยร้อนๆจังสี่จังสี่ นี่ไก่ที่สับไว้แล้วนี่ แกงอะไรนะ
แกงไก่แกงแกงกะทิ
แกงกะทิแกงไก่กะทิ
เออแกงกะทิไก่แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง
ใส่หน่อไม้ดองแล้วก็ ทอดแมง จิ้งหรีด ของฝากมาจากไหนก็ไม่รู้สองวันแล้วกินอยู่นี่ <laughs> ทอดเดี๋ยวทอดอีกอยู่นี่ นี่ รอ รอสักครู่ ใส่ใบกระเพราหรือใบยี่หร่า
ใบกะเพราวันนี้
ใบกะเพรา ใบกะเพราก็ได้ยี่หร่าก็ได้ แม่นบ่
ถ้าใบกะทิถ้าแกงกะทิต้องใส่ใบกะเพรากับใบโหระพา
อืม อืม
ยี่หร่าไว้ผัดขิดกับแกงป่า
เรียบร้อย กับข้าวว่างบนโต๊ะ นี่ ทอดแมง จิหรีด พริกน้ำปลา แกงไก่กะทิ ใส่หน่อไม้ดองนี่ กับข้าว ปฏิเสธร้อนๆ <laughs> มามากินน้ำกันไป
กับ อะไรวะกับข้าว
กินจิหรีดก่อน อืมจับ มาด้วยกินข้าวน้ำกัน อืม แซ่บไปดิ มันดีป่ะเฮ้ย มันกะทิ เนี่ย อืม กินอีกกินสองวันแล้ว อืม เป็นถาดเด้อ <laughs> อืม อืม อร่อย มันมันกะทิไหม แล้วก็หอมกะเพราอ่ะ อืม ทอดเอาเนี่ย ต้มให้มันเข้า <coughs> ผงชูรสน้ำปลาก่อนเนาะค่อยมาทอดเนี่ย ไก่น่องหนึ่งได้จังเยอะเลย อือหือ โคตรอร่อยเลยวันนี้
โคตรเลยเหรอ
เออ มันร้อนเนี่ย มันมันกะทิด้วยไง แล้วไก่มันก็ไม่จืดด้วย ไก่มันอร่อย น่องไก่
โอ้เขาถึงขั้นโคตรอร่อยนี่
อืม
ปกติก็อร่อยทุกวันอยู่แล้ววันนี้โคตรอร่อย
อืมรู้ใส่เสื้อสวยมั้ย
วันนี้มีคนทักทั้งวันเลย
อืม
ตั้งแต่ป้อมยามยันแผนก
มันจากการเป็นอยู่ของคนกรุงเทพ ของคนอยุธยาการอยู่การกิน อืม